ประเด็นข้อตรวจพบต่อมา ในด้านการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ในประเด็นข้อตรวจพบ ในประเด็นที่ 8 ก็คือว่าเขาตรวจพบว่าท้องถิ่นเนี่ยไม่พบบันทึกการอนุมัติให้สั่งซื้อ นะครับและในข้อ 9 ประเด็นที่ 9 ก็คือไม่พบเอกสารหลักฐานประกาศผลผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ชนะการจ้าง นะครับทีนี้ระเบียบกฎหมาย กำหนดอย่างไรนะครับในระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 ได้กำหนดเอาไว้ในข้อ 42 ว่าเมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้ให้ความเห็นชอบรายงานผลการพิจารณา และผู้มีอำนาจอนุมัติสั่งซื้อหรือสั่งจ้างแล้วนะครับ ผู้มีอำนาจอนุมัติแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปให้หัวหน้าเจ้าหน้าที่ประกาศผลผู้ชนะการซื้อหรือจ้างในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและของหน่วยงานของรัฐตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด และจะต้องปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้นและแจ้งให้ผู้เสนอราคาทุกรายทราบผ่านทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเขาได้เห็นชอบรายงาน ขอพิจารณาผล และผู้มีอำนาจก็อนุมัติแล้วเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ จะต้องประกาศผลผู้ชนะ การซื้อหรือการจ้างในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง นะครับซึ่งเขาตรวจพบว่าไม่พบเอกสารหลักฐานการประกาศผลผู้ได้รับการคัดเลือกนะครับตรงนี้และจะต้องปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐและก็แจ้งให้ผู้เสนอราคาทุกรายในทราบด้วยผ่านทาง จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนดนะครับ และในระเบียบข้อ 55 เมื่อสิ้นสุดการเสนอราคาตามข้อ 54 แล้ว ให้คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาทางอิเล็กทรอนิกส์ดำเนินการดังนี้ วงเล็บ 4 ก็คือจะต้องจัดทำรายงานผลนะครับจะต้องจัดทำรายงานผลการพิจารณาและความเห็นพร้อมด้วยเอกสารที่ได้รับไว้ทั้งหมดเสนอต่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ทั้งนี้รายงานผลการพิจารณาดังกล่าวให้ประกอบด้วยรายการอย่างน้อยเนี่ยดังต่อไปนี้นะครับ รายงานผลการพิจารณาจะต้องประกอบไปด้วยวงเล็บกอไก่ รายการพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง วงเล็บขอไข่ รายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอ ราคาที่เสนอและข้อเสนอของผู้ยื่นเสนอข้อเสนอทุกรายการทุกราย วงเล็บคอควายรายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านการคัดเลือกว่าไม่เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน วงเล็บงองู หลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ พร้อมเกณฑ์การให้คะแนน วงเล็บจอจาน ผลการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ และการให้คะแนนข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย พร้อมเหตุผลสนับสนุนในการพิจารณา